รักนะจึงจัดให้
สนับสนุนโดย ซี พี
คือผมชอบกินไส้กรอกอะครับแต่บางครั้งก็เจอไส้กรอกที่แบบเนื้อมันสีแดงๆอะครับ แล้วก็บางครั้งเจอแบบเนื้อมันยุ่ยๆไม่ก็มีแต่แป้งอะครับอยากรู้ว่าเราจะมีวิธีสังเกตไส้กรอกที่มีคุณภาพได้ยังไงอะครับ
อืม นั่นสิเนาะ เกิดเป็นผู้บริโภคยุคนี้เนี่ย ต้องรู้จักฉลาดเลือกกันให้ดีเลยล่ะค่ะ จะกินไส้กรอกทั้งที ก็ต้องเลือกที่มีคุณภาพ อร่อย และปลอดภัยต่อสุขภาพด้วย ไส้กรอกที่มีคุณภาพจะต้องทำมาจากเนื้อสัตว์คุณภาพดี มีการคัดเกรด คัดชิ้นส่วน เลือกใช้แต่เนื้อเน้นๆ ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่สี เรียกว่าพิถีพิถันกันทุกขั้นตอนเลยทีเดียวค่ะ และอีกหนึ่งวิธีเลือกสรรไส้กรอกคุณภาพที่ง่ายที่สุด ก็คือให้สังเกตดูที่ฉลากบรรจุผลิตภัณฑ์นี่แหละค่ะ เลือกเฉพาะแต่ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพการผลิตเท่านั้น จะช่วยรับประกันให้เพื่อนๆวางใจในคุณภาพของไส้กรอกได้ว่า จะมีทั้งความสด สะอาด ปลอดภัย และถูกสุขอนามัยอ๋อแล้วก็อย่าลืมสังเกตดูวันเดือนปีที่ผลิต และหมดอายุกันด้วยนะคะ เนื้อแน่น หนังกรอบอร่อย หอมกลิ่นรมควัน เรียกว่าเป็นคุณภาพที่มาคู่กับความอร่อย ที่หลายๆคนติดใจกันยังไงล่ะคะ
เอาละครับกลับมาสู่รายการ nine forteen นะครับคุยกันต่อเรื่องของเวลาว่างนะครับแต่เบรกนี้เราจะคุยกันเรื่องว่าเฮ้ยเวลาว่างจริงๆแล้วเนี่ยอยากทำอะไรนะครับผลโพลจากสวนดุสิตโพลจะเป็นยังไงไปดูกันครับฝั่งวัยรุ่นนะครับสิ่งที่อยากทำของเขาคืออะไรนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับติดนะ ทำสิ่งที่อยากทำร้องเพลงวาดรูปแล้วก็ทำอาหารนะครับส่วนอันดับที่สองนะครับทำกิจกรรมที่บ้านตกแต่งบ้านแต่งห้องนอนส่วนอันดับสามนะครับทำกิจกรรมเพื่อสังคมต่างๆอันนะเดี๋ยวมีเยอะขึ้นนะฮะหลังจากน้ำท่วมมาเนี่ยเราก็รู้จักกันมากขึ้นนะฮะมาฝั่งคุณพ่อคุณแม่บ้างนะครับอันดับที่หนึ่งนะครับทำในสิ่งที่อยากทำเหมือนกันเลยนะครับอันดับสองนะครับทำกิจกรรมที่บ้านตกแต่งบ้านแต่งห้องนอนเหมือนกันอีกนะฮะส่วนอันดับที่สามนะครับทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับพี่ปุ้ยมีไหมฮะ
อยาก
สิ่งที่อยากทำจริงๆแล้วคืออะไร
อยากไปเรียนร้องเพลงเพราะว่าเป็นคนร้องเพลงไม่เป็น
อืม train พี่ปุ้ยหน่อยนี่เลยน้องคน train พี่ปุ้ยหน่อย เดี๋ยว The Trainer ซีซั่นหน้านะครับกลับกันให้น้องเนี่ยมาสอนพี่ปุ้ยแล้วร้องเพลงได้มี
ดีไหมคะดีไหมคะ
พี่ทีแล้วพี่ที
ครับผม
สิ่งที่อยากทำนอกจากเป็นเซียนพระแล้ว
ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะฮะก็คือไม่ค่อยอยากจะปล่อยให้มันว่างไปซะเอาเวลาว่างผมเนี่ยไปทำอะไรที่มันได้ผลประโยชน์
ครับ
กับครอบครัวผมมากกว่า
อย่างเราล่ะครับน้องป๊อป
อยากไปเที่ยวอยากไปที่ที่ไม่เคยไป
ของน้องพลเหรอฮะ
ไปวัด
อ๋อ
ไปไหว้พระ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ เพราะว่าผมแบบไม่ได้ไปวัดเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วก็เริ่มที่จะลืมข้อมูลที่เราเคยเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอย่างนี้จำเป็นไหมคุณหมอนะครับเรื่องแบบว่าเวลาว่างเนี่ยสมมติว่าเป็นแบบพ่อคิดคนเดียวเลยนะว่าอยากไปเนี่ยไปตีกอล์ฟกับพ่อแล้วกันนะคือเวลาว่างเหมือนกับว่าเป็นกิจกรรมครอบครัวแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่คนอยากไปคนเดียวถ้าไม่รวมกินข้าวเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีแบบคุณแม่อ่ะไปเล่นโยคะกับเราแล้วกันนะเอออย่างนี้นะฮะมันทำให้แบบว่าแกกลายเป็นว่าจากที่จะแบบทำให้ครอบครัวเนี่ยสนิทกันมากขึ้นพอไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนกับว่ามันยอมไปเรื่อยๆทำให้เครียดมากขึ้นไหมฮะ
ค่ะ อืม <chuckles> อืม อืมค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันต้อง เขาเรียกว่าหาสมดุลนะคะเพราะว่าต้องเข้าใจอันที่หนึ่งก็คือว่าเด็กวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยที่เขาจะไม่ได้ติดพ่อแม่
ครับ ครับ
แล้ว แล้วก็เขาจะพยายามแบบเขาอาจจะห่างๆพ่อแม่ขึ้นเรื่อยๆ
อืม ครับ
ต้องการมีเวลาเป็นส่วนตัวพอสมควร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะหนีบเขาไปทำกิจกรรมกับเราทุกอย่างเนี่ยอาจจะทำให้ให้เด็กเขารู้สึกอึดอัด เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาอยากมีเวลาเป็นของตัวเองบ้าง
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่ควรจะปล่อยให้ลูกเนี่ยใช้ชีวิตตามสไตล์ของวัยรุ่นเพราะว่าอย่างที่กิจกรรมหลายๆอย่างเนี่ยบางทีเด็กวัยรุ่นไม่คิดเอง
อืม ครับ
เพราะรู้สึกว่าอยู่กับเกมสนุกกว่า
ครับ
งั้นมันคงต้องเป็นอะไรที่เราเองก็เอาตามที่เขาชอบเป็นหลัก
ครับ
อย่างเช่นถ้าลูกสนใจเรื่องดนตรีเขาอยากจะไปร้องเพลง
อืม ครับ
เราก็โอเคจัดตารางตามเขานะเดียวกันเราก็ดึงเขามาทำกิจกรรมที่เราทำอยู่บ้างหรือกิจกรรมที่เราคิดว่ามันเหมาะสมและสมควรที่เขาจะเข้ามาร่วม
อืม อืม ครับ ครับ อืม
มันก็เป็นเรื่องของการการแบ่งเวลาให้เหมาะสม
ครับผม
ค่ะ
นี่นะฮะเอาละครับวันนี้เรียกว่าเจ้มจนเลยทีเดียวนะฮะเรื่องของเวลาว่างต่างๆนะครับทั้งฝั่งของเด็กแนวของเรานะครับกับฝั่งของเอ่อเคยเด็กเอ่อฝั่งเป็นผู้ใหญ่แล้วกันผู้ใหญ่ใจกว้างของเรานะครับอ่ะฝากข้อคิดถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ
เด็กสมัยเนี้ยผมสงสารแล้วกันเพราะว่ามันต้องแบกรับภาระอะไรมากมายหลาย
ครับ ครับ
ๆ อย่างนะครับจากแรงกดดันของทางครอบครัว
ครับ ครับ
กลุ่มเพื่อนสังคมแล้วก็ตัวเองด้วย
ครับ
ยังไงก็ซับเพลาๆหน่อย
อืม
นะครับ ให้เวลากับตัวเองบ้าง
ครับ
แล้วก็ส่วนของคุณพ่อคุณแม่นะครับ รู้ว่าต้องทำมาหากินเพื่อจะเอามาเลี้ยงลูก
ครับ
ก็อย่าแบบจนกระทั่งลืมลูก ลืมคนในครอบครัว
ครับ
พยายามแบบมาเกาะกลุ่มกันแวะ
อืม
ถามเลยว่าเออเป็นไงบ้าง
ครับ
ถามสารทุกข์สุขดิบกันหน่อย ไม่ใช่ว่าเอาแต่เงินฟาดเงินฟาดเงินฟาด
อืม
อืม
ครับ
อย่างเดียวเชื่อนะครับผมครอบครัวสาแหรกขาดอย่างแน่นอนนะครับผมเป็นห่วงนะครับผม
อืม ค่ะ ฝากบอกเด็กโดยเฉพาะวัยรุ่นนะคะ ครอบครัวเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกำลังสำคัญแล้วก็เป็นฐานสำคัญของลูก เพราะฉะนั้นมีปัญหาอะไร ขอให้บอกพ่อแม่ อย่าไปกลัวว่าเขาจะดุด่า
ใช่
อืม
ดุด่าพ่อแม่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะความห่วง
ครับ
แล้วก็เพราะอารมณ์แรกแต่หลังจากนั้นเนี่ยคนในครอบครัวนี่แหละค่ะจะช่วยแก้ปัญหาให้ได้อย่างดีที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดต้องปรึกษาพ่อกับแม่ค่ะ
อืม
ก็อยากที่จะให้ทุกคนนะครับผมก็ทำสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน
ครับ
ทำสิ่งที่เราอยากทำทุกคนนั้นก็จะมีความสุขครับผม
อยากให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆเนี่ยมีแบบเหมือนอย่างรุ่นป๊อปเนี่ยให้มีเวลาเข้าหากันให้มากขึ้นได้พูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้น
ครับ ครับ อืม
อืม
ดีเลย
ก็อยากฝากเด็กๆนะคะวัยรุ่นนะคะวัยรุ่นเป็นวัยที่มีศักยภาพแล้วก็มีพลังนะคะ
ครับ
อยากให้ใช้พลังแล้วก็ศักยภาพของตัวเองในวัยนี้เนี่ยไปพัฒนาสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเองในอนาคตอย่าใช้เวลา
ครับผม
แต่ละวันให้หมดไปกับแค่มีความสุขไปวันๆนะคะ เพราะว่ามันเสียดายเวลาที่จะพัฒนาตัวเองไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะแล้วก็อยากฝากถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อืม ครับผม
ว่าอย่าอย่าไปเน้นนะคะที่จะทำให้ลูกต้องเป็นคนเก่งเท่านั้นนะคะเด็กทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อเรียนเก่งนะคะเด็กทุกคนมีศักยภาพด้านอื่นๆที่ซ่อนอยู่
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ใช้เวลาบางอย่างเนี่ยมองหา
ครับ
ศักยภาพที่เขามีพัฒนาศักยภาพด้านอื่นๆ
อืม
นอกจากการเรียนนะคะ
ครับ
ที่สำคัญอย่าพัฒนาแต่ความฉลาดนะคะ
อืม
พัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ของลูกด้วย การทักษะต่างๆ
อืม
ในการเข้าสังคม
ครับ
รู้จักตัวเอง รู้จักคนอื่นอันนี้เนี่ยมีความสำคัญมาก
ครับ
แล้วก็อยากให้มีเวลาที่ใช้ร่วมกันนะคะ
ครับผม
เพราะว่าครอบครัวเนี่ยคือสิ่งที่เป็นเกราะป้องกันนะคะ
อืม
ปัญหาต่างๆได้ดีที่สุดเลยค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เรียกว่าเจ้มจนเลยนะครับกับประเด็นของเราว่าการใช้เวลาว่างของเด็กวัยรุ่นในสมัยนี้นะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับคุณหมอโอนะครับขอบคุณพี่ปุ้ยนะครับขอบคุณ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ทีนนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับน้องๆพลนะฮะแล้วก็น้องป๊อปด้วยนะครับขอบคุณด้วยนะครับร้านที่สวยนี่เลยนะครับร้านมองบลังสวิตคาเฟ่สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับแล้วก็ขอบคุณนี่นะครับโพลจัดหนักของเรานะครับกับสวนดุสิตโพลนะครับจัดโพลให้เราได้รู้ว่าเฮ้ยคนส่วนใหญ่เขาคิดกันยังไงนะครับวันนี้หมดเวลารายการแล้วนะครับเจอกันใหม่กับรายการ ไนน์ ฟอร์ teen นะครับทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับครั้งหน้าก็เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมครับเก้าโมงเช้าช่องเก้านะครับโมเดิร์นไนน์ทีวีของเรานะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ